สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเลย เสนอ การส่งเสริมการมีส่วนร่วมภาคประชาชนในการสร้างความโปร่งใส และป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเลย ยึดแนวทางและหลักการบริหารงานของหน่วยงาน โดยมุ่งเน้นให้ความสำคัญ ด้านความโปร่งใส คุ้มค่า มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล และตรวจสอบได้ โดยการมุ่งหมายให้ภาคประชาชนเข้ามามีบทบาท มีส่วนร่วมในการตัดสินใจในการบริหารงานของหน่วยงานในด้านต่างๆ ภายใต้ระเบียบและกฎหมายที่ให้อำนาจภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ดังนี้ 1. เผยแพร่งานตามภารกิจหลักของหน่วยงาน ให้สาธารณชนได้รับทราบ ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ป้ายประชาสัมพันธ์ เอกสารเผยแพร่ Facebook YouTube จัดรายการวิทยุ เว็บไซต์ของสำนักงาน 2. สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเลย ได้แต่งตั้งผู้แทนภาคประชาชน เข้าร่วมเป็นกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง ในโครงการกิจกรรม ตามแผนปฏิบัติการประจำปี และประชาสัมพันธ์การจัดซื้อจัดจ้าง ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเลย ในโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาอาชีพ และส่งเสริมรายได้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ตามโครงการประตูน้ำศรีสองรัก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้ โครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ SME สู่ไทยแลนด์ 4.0 ต่อไปจะเป็นตัวอย่างของการแต่งตั้งผู้แทนภาคประชาชน ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจการบริหารงานของหน่วยงานในด้านต่างๆ ภายใต้ระเบียบและกฎหมาย
ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาที่เราก่อตั้งธุรกิจของเราเองในนามแบรนด์ร้านฝ้ายย้อมไม้นะครับ เราได้รับการสนับสนุนส่งเสริมและพัฒนาจากกรมการพัฒนาชุมชน โดยเฉพาะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเลยเป็นอย่างดีทำให้กิจการของเราค่อยๆเติบโต จนเป็นที่รู้จักทั้งในระดับจังหวัดและในระดับประเทศนะครับ นอกจากนี้ตัวผมเองยังมีโอกาสได้ร่วมงานในสำนักงานพัฒนาชุมชน เป็นทั้ง คณะทำงานในการประชุมวางแผนการพัฒนาโครงการต่างๆ ในเรื่องของการพัฒนาผู้ประกอบการโอท็อปและ สมาชิกต่างๆในพื้นที่จังหวัดเลย รวมถึงมีโอกาสได้ร่วมเป็นคณะทำงานในการตรวจรับ โครงการต่างๆของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเลยนะครับ ทำให้ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเรามีโอกาสได้ร่วมเสนอความคิดเห็นภาคประชาชนทำให้ทิศทางการจัดโครงการตรงตามความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง รวมถึง ทำให้เข้าใจระบบการจัดการของภาครัฐเป็นอย่างดี นับว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนมีโอกาสได้ร่วมทำงานกับภาครัฐ เพื่อเป็นกระบวนการหนึ่งในการตรวจสอบการทำงานของภาครัฐ เพื่อให้เกิดความโปร่งใส ป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมสำหรับประชาชนอย่างแท้จริง ครับผม
ผลสำเร็จจากการดำเนินการด้านการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ไม่มีการร้องเรียน มีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างภาครัฐและภาคประชาชน สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนต่อหน่วยงานเพิ่มมากขึ้น ทำให้ประชาชนรับทราบภารกิจของสำนักงานพัฒนาชุมชน ผู้ส่วนได้ส่วนเสียมีความพึงพอใจต่อหน่วยงาน ลดช่องว่างการทุจริต ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในระบบราชการในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเลย สวัสดีค่ะ